ผมตรวจสอบหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ทุกฉบับในประเทศไทยเช้าวันนี้นะครับ ผมดูท่าทาง ผู้สื่อข่าวหรือสำนักข่าวต่างๆเขาคงเบื่อข่าวว่าตกลง พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายก ผมดูจากไหนครับ ปรากฏว่าทุกฉบับนะ มี ไทยรัฐพาดหัวตัวโตอันเดียวครับ สมชายฟันธงพิธาตกสวรรค์ หุ้นสื่อขัดกฎหมาย4มาตรา ก็คงอย่างว่าล่ะ สมชายแสวงการ นะฮะ แต่ปรากฏดูจากฉบับอื่นไม่มีเลย มีเรื่องอุ๊งอิ๊งทักษิณจะกลับ อุ๊งอิ๊ง ย้ำทักษิณกลับกรกฎาคมเผยอยากไปรอรับพ่อนี่ เดลินิวนะ มติชนก็พาดหัวตัวใหญ่ร้องปฏิริษี30 เขตซื้อเสียงสสป่วนทั้งสองระบบ ก็เป็นเรื่องของการร้องเรียนธรรมดา ข่าวสด อิงอยากไปรับเองไปรับทักษิณ ปรากฏไม่มีข่าว เรื่องพิธา จะถูกสอยไม่ถูกสอย ก็มัน ข่าวมันก็เท่านี้ครับมันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ถ้าไม่มีใครมาสัมภาษณ์หรือว่าตัวสำคัญ ตัวสำคัญก็ปล่อยมาเยอะแล้ว วิษณุปล่อยมาแล้วปล่อยจนทัวร์ลงเลยแก ไม่ปิดประตูรับไม่รับทัวร์แล้วแกเลยบอกไม่พูดแล้ว แต่ว่าจรัญก็ปล่อยออกมาแล้ว ถ้าจรัญจะพูดอีกข่าวมันก็ซ้ำกันอีก เขาก็ไม่พูดเขาก็รู้ จังหวะข่าว ดังนั้นวันนี้ก็เลยไม่มีข่าวอะไรก็มีแต่สมชายแสวงการซึ่งน้ำหนักก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นก็ซ้ำๆอยู่นะครับ สยามรัฐก็เพื่อไทยเมินกกต.สอย20ว่าที่สส ก็ไม่มีนี่ฮะเห็นไหม ไทยโพสต์พิธามั่นใจดินตั้งรัฐบาล ก็เรื่องเดิม เอาละครับ ท่านก็ดูหน้าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับทั้งกรุงเทพ แล้วก็ผู้จัดการ แล้วก็มี นักพยากรณ์แต่ยังดีกว่าไอ้เจ้าวันชัยหน่อยที่อ้างเลิกดาวนะครับ ก็คือ ไพศาลพืชมงคล แต่จะแม่นไม่แม่นมันอีกเรื่องหนึ่ง ผมก็ไม่พูดเรื่องนี้ไม่วิจารณ์แล้วเพราะว่าผมพูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็เอาแค่เอาข่าวมาให้ท่านดูว่ามันยังมีกระแสอยู่แต่ยังไม่ใช่กระแสใหญ่เพราะว่า หลักๆเนี่ยมันไม่มีอะไรข้อมูลใหม่แล้วนะครับ ตกลงจะถูกสอยไม่ถูกสอยนั้นไพศาลฟันธงก้าวไกลนั่งประธานสภา ชี้พิธาชวดนายก ก็ว่างแค่ไป ที่ผมหยิบมาคุยกับท่านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องสำคัญผมไม่ได้ให้เครดิตกับคุณไพศาลเพียงแต่ให้เห็นว่า ยังอยู่ในกระแสอย่างนี้ แต่ว่าหลักๆสื่อหน้าหนึ่งวันนี้ ไม่มีคนลงพาดตัวใหญ่แล้วก็มีแต่เฉพาะไทยรัฐ แต่มีอีกคนหนึ่งครับ คนนี้ก็เป็นนักพยากรณ์ ก็แม่นไม่แม่นก็ดูอนาคต อาจารย์สมศักดิ์เจียม สมศักดิ์เจียมออกเฟซบุ๊กบอกว่า ชั้นขั้นแรก กำจัดพรรคก้าวไกลและพิธาออกจากการเป็นรัฐบาลขั้นนี้แน่นอนแล้ว อยู่ที่ลงมือ เอ๊ะ ดูถ้าจะเป็นสำนักข่าวใหญ่กว่าไทยรัฐอย่างเงี้ย เป็นบทวิเคราะห์ ก็มีคนติดตามท่านอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่านให้ท่านฟังเฉยๆขั้นที่หนึ่งบอกไม่ได้เป็นแน่นอนแล้ว พิธา ขั้นที่สอง จะร่วมมือกับเพื่อไทย หรือจะรักษาอำนาจไว้ตามเดิม นี่เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ไม่ทราบท่านหมายถึงใครแต่ท่านลงรูปประยุทธ์ กับร10แล้วก็ไม่ให้เหตุผลอะไร ดังนั้นเรื่องนี้ผมก็ ถือว่าเป็นเรื่อง รายงานข่าวเฉยๆก็แล้วกัน แต่มันมีรายงานข่าวที่น่าสนใจ อันนี้สิครับน่าสนใจ หลังจากประกาศผลเลือกตั้ง4วัน มีการ ระดมนักเรียนใน10จำนวนมาก ให้ มาสังกัดหน่วยคฝ.ครับ อันนี้เป็นข่าวจาก Facebook ของ CSILA CSILA นี่ก็มีเครดิตนะครับ ในเรื่องการเจาะข่าวลึกๆสืบข่าวลับ โดยเฉพาะนาฬิกาป้อม25เรือน ลำดับราคาต่างๆ ธรรมนัสมาเรียนจบที่ LA มหาลัยไหนท่านก็ไปถ่ายมาให้ เครดิตของ CIS มีผลสมควรนะครับ ก็เขารายงานว่ามีตำรวจนาย10ที่เพิ่งจบ ใหม่รู้สึกไม่สบายใจที่ตัวเองและเพื่อนร่วมชั้นถูกเกณฑ์ ให้ไปเป็นตำรวจฝูงชน ควบคุมฝูงชนนะครับ โดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกโรงเรียนพลตำรวจนี่มันมีหลายที่ แต่นี่คือนั่ง เป็นจดหมายร้องเรียนมานะครับ บอกว่าทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเกือบทั้งรุ่นยกรุ่นเลย เขาเลยตั้งคำถามว่าทำไมต้องการคอฝอเยอะมากหลังเลือกตั้ง ตรงนี้ท่านเข้าใจนิดนึงก่อนว่าโรงเรียน ใน10ตำรวจเนี่ย จบรุ่นหนึ่งเขาก็จะต้องมีไปบรรจุที่สน.นั้นสน.นี้สน.นี้สน.นั้น กระจายกันทั้งประเทศ แต่ปรากฏว่าถูกยกชุดเลยครับ ไปประจำชุดควบคุมฝูงชน แน่นอน จบเสร็จแล้วก็ต้องไปฝึกหลักสูตร 904 ตรงนี้เองครับที่เนื้อความ ที่ CSILA เขามาบอกโดยเอาข้อมูลมาจาก นักเรียนตำรวจคนหนึ่ง แล้วก็มีจดหมายด้วยนะครับ มีจดหมายเนี่ย มีคำสั่งด้วย ก็เลยเป็นที่มาของ บทวิเคราะห์ว่า สงสัยจะมี เตรียมรับมือ การชุมนุมของประชาชน ก็เลยตีความกันไปว่า อาจจะมีการสอยพิธา แล้วก็มีคนชุมนุม แล้วก็ระดมเตรียมตำรวจไว้เพราะว่าหลังจากการเลือกตั้ง4วันก็รู้ผลแล้วว่าอะไรเป็นอะไรดังนั้นนักวิเคราะห์ข่าวของ เผด็จการเขาเตรียมการไว้ล่วงหน้าอันนี้เป็นไปได้ครับที่เขาจะเตรียมการ แล้วตรงนี้เองครับ เดลินิวก็เอามาลงข่าว นี่เป็นเครดิตที่เขามี สุนัยบอกอะไรไปนี่เขาไม่ค่อยได้ลง <laughs> แต่ว่า CSILA บอกนี่เขาเอามาลงครับ เดลินิวเอามาลงข่าวบอกเอกสารหลุดนักเรียนใน10จบใหม่แฉถูกให้ไปเป็นคฝ.หลังเลือกตั้ง ตามเนื้อข่าวนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่4มิถุนายนเพจ CSILA ได้รับหนังสือร้องเรียนจากนักเรียน โรงเรียนใน10ที่จบใหม่ กลับได้รับคำสั่งให้ไปลงตำแหน่งควบคุมฝูงชนโดยคำสั่งออกหลังจากเลือกตั้งได้เพียง4วัน แสดงว่าก่อนหน้านั้นยังไม่มี นักเรียนโรงเรียนใน10ก็จะไปลงประจำตามหน้าที่ตามตำแหน่งการงานตามคะแนนที่ได้อันนี้ยกชั้นเลยนะครับ ก็ มีทั้งหมด เขาบอกว่ามีคำสั่งออกมา4วันหลังจากเลือกตั้ง คือวันที่ หรือในวันที่18พฤษภาที่ผ่านมา ซึ่ง ให้ชุดคอฝอรับตำรวจจากตำรวจทั้ง9ภาค และนครบาลรวมแล้วมาก ถึง 2,576 นาย เอาเป็นว่านักเรียนรุ่นใหม่นี่ถูกยกแผงไปเลยว่างั้นอย่างนั้นแต่นะครับ ก็ เป็นข้อน่าสังเกตนะครับ ว่า นักเรียนตามแผนที่นี้ที่มีโรงเรียนนะครับ แล้วก็ยกแผงไปเลย 2,000 กว่าคน เดลินิวก็บอกเอ๊ะยังไง เดลินิวเขาก็ตั้งคำถามนะเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงอ้าว ก็เป็นข้อมูลที่เราเก็บไว้นะครับว่า มันจะเกิดเหตุไหม ในทางการวิเคราะห์ ซึ่งสายข่าววิเคราะห์ นักวิเคราะห์แบบประเภทหมอดูต้องมีอะไรแรงๆก็ คิดว่าน่าจะใช่ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ วางใจไม่ได้ นะครับ ผมเลยเอาข่าวนี้มารายงานให้ท่านทราบก่อน มาดูข่าวราษฎรสำนักต่อสักหน่อย ปัญหาข่าวราษฎรสำนักที่ผมเคยพูดกับท่านตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่า สถาบันกษัตริย์นี่ทำไปทำมาไม่ใช่ศูนย์รวม ความสามัคคีของคนในชาตินะ แต่เป็นศูนย์รวมของความขัดแย้งในสังคม ผมพูดมาหลายทีแล้วแต่วันนี้ มี ข้อเขียนนะครับ ข้อเขียนของ คุณธนพล อิ๋วสกุล ที่เป็นบรรณาธิการฟ้าเดียวกัน เขาบอกนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ยืนยันว่า สถาบันกษัตริย์คือศูนย์กลางของความขัดแย้งในสังคม ผมให้ท่านดูนะครับเป็นภาพประกอบ เพราะเขามีภาพประกอบแล้วมี reference ด้วยว่าข่าวเมื่อไหร่ลงเมื่อไหร่ อย่างว่าเขาเป็นบรรณาธิการนะ เขาก็ลำดับความว่า เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2562 เมื่อ ปีที่แล้ว คุณหมอพรทิพย์ นะครับ คุณหมอพรทิพย์ ได้ให้ความเห็น ได้ให้ความเห็นว่าคุณพิธาเป็นสสที่มีคุณภาพ นี่คือภาพประกอบ การอภิปรายในสภา บอกคุณพิธานี่เป็นสสที่มีคุณภาพ แต่ มาวันนี้ บอกว่า ไม่โหวตให้เพราะเรื่อง112ถ้าบอกว่าสสพิธาเป็นคนมีคุณภาพ แล้วไม่โหวตให้หนึ่งแต่มาผ่านมาอีก กี่เดือนน่ะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่27กรกฎาคม62หมอพรทิพย์ชื่นชมพิธาว่าเป็นสสคุณภาพ เป็นอนาคตของชาติ แต่พอเดือน22พฤษภาปี66ขณะนี้62 63 64 65 6 4ปีผ่านไป คุณหมอพรทิพย์ย้ำว่าไม่โหวตให้พิธาเพราะดื้อแก้มาตรา112ชี้เอาม็อบมากดดันไม่ได้อ้าว นี่ครับ มีหลักฐานเป็นหนังสือพิมพ์ด้วยนะ ที่ว่าคุณหมอพรทิพย์ชม อยู่ในสภาครับตอนนั้นอภิปรายในสภาเมื่อ4ปีก่อน แต่พอมาวันนี้ไม่ชมแล้วหมอพรทิพย์ นี่ออกเฟซบุ๊กมีหลักฐานด้วยนะ พอมาวันนี้ไม่ชมแล้ว เป็นหนังสือข่าวเวิร์กพอยต์หมอพรทิพย์ย้ำไม่โหวตให้พิธาดื้อแก้112ชี้เอาม็อบมากดก็ไม่ยอม แล้วมันไปเกี่ยวกับเป็นศูนย์กลางยังไง สถาบันกษัตริย์ไปเป็นศูนย์กลางความขัดแย้งยังไง คุณธนพลบอกว่าข่าวที่ยกมาข้างต้นนี้ห่างกันเพียง4ปี ในปี62สมัยที่ยังเป็นพรรคอนาคตใหม่ ประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์ยังไม่ใช่ประเด็นสาธารณะในขณะนั้นนะครับเท่ากับปัจจุบันหมอพรทิพย์ออกมาชื่นชมพิธาสสดาวรุ่งพรรคอนาคตใหม่ในการอภิปรายปัญหาเกษตรไทยภายใต้แนวคิดกระดุม5เม็ด พอมาเป็นพรรคก้าวไกลได้รับภารกิจนำข้อเรียกร้องของขบวนการเยาวชนมาสู่สภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งปี66ที่เกิดขึ้น พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคในสายตาหมอพรทิพย์ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จากการเป็นสสคุณภาพอนาคตของชาติ กลายเป็นปีศาจร้ายที่ไม่สามารถร่วมโลกกันได้แล้ว นี่คุณธนพลเขียนนะฮะ นี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าสถาบันกษัตริย์คือศูนย์กลางของความขัดแย้งในสังคมไทย คือหมายความว่าพอมาพูดเรื่องจะแก้112ทะเลาะกันเลย จากหมอพรทิพย์ที่เคยชื่นชมคุณพิธาเมื่อ4 ปีตอนนี้เกลียดเหมือนเป็นปีศาจ คุณธนพลก็เลยบอกนี่แหละคือหลักฐาน เป็นหลักฐานว่า กษัตริย์คือศูนย์กลางความขัดแย้งโอเคครับนี่ก็เป็นความเห็นท่าน บังเอิญมาตรงกับอีกหลายๆข้อเท็จจริงที่ผมเลยเคยพูดไว้ก็เลยมารายงานท่านให้เห็นน้ำหนักว่า ใช่หรือเปล่า เป็นศูนย์กลางความขัดแย้งหรือไม่ ท่านคิดได้แต่ขณะนี้ ผมจำเป็นที่จะต้องพูดถึง วันที่ 4 มิถุนายน ลำลึก3 ปีของการอุ้มหายวันเฉลิม นะครับ เราคงจะต้องลำลึกกันในปีหนึ่งหลายๆเดือน ลำลึก เดือนที่ อาจารย์สุรชัย ถูกอุ้มหายเสียชีวิตไปโดยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนลุงสนามหลวง ผู้ลี้ภัย หรือไม่ได้ลี้ภัย ต้องเสียชีวิตแบบปริศนานี่เยอะไปหมดในประเทศไทย การ อุ้มหายพูดง่ายๆว่า คุณวันเฉลิมนี่ เสียชีวิตแล้วนะครับ ผมเชื่อนะฮะ ครบ3 ปีแล้ว ก็เป็นแต่เรื่อง เราก็เศร้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ผมเอามาไว้อยู่ในข่าวราษฎร ข่าวราชสำนัก แล้วมันก็อยู่ในศูนย์กลางความขัดแย้ง ทั้งที่ตีความได้และทั้งที่มองไม่เห็นแต่น่าจะใช่ มาอีกแล้วครับศูนย์กลางความขัดแย้ง อาจารย์สมศักดิ์ก็มีสายข่าวโพสต์ คือคุณไบรท์ชินวัตร ที่ไปแสดงตัว พูดกันตรงไปตรงมาคือตอนหลังขายตัวแล้ว นะครับจากการนำเสนอแก้112ถูกจับ แล้วก็อ้างว่าเดือดร้อนไม่มีนมให้ลูกกินก็ไปขอเรี่ยรายเงินผู้คน ตอนนี้คุณไบรท์ชินวัตรชัดเจนแล้วคือไปสนับสนุนประยุทธ์เลยก่อนเลือกตั้ง และวันนี้ก็แสดงตัวเป็นผู้จงรักภักดี ต่อรัชกาลที่10ก็ไม่ว่ากันนะคุณไบรท์นะชอบอะไรก็เอาเถอะ แต่ประชาชนเขารู้ทันคุณเองอะ แต่วันนี้อาจารย์สมศักดิ์อ้างอิงว่า เมื่อวันที่3วันเกิดคุณนุ้ยร10ก็ไป ทำบุญวัดพระแก้ว ในไบรท์ชินวัตร ไปนั่ง รอเลยครับที่เรียกว่าเข้าเฝ้า แล้วก็เอารูปไปตั้งไว้ด้วย ธรรมดาคนไปเข้าเฝ้ารับเสด็จรัชกาลที่10นี่ ท่านจำไม่ได้หรอกใครเป็นใคร ถ้าไม่มีการระบุนั่งตรงนั้นนั่งตรงนี้อันนี้ข้อเท็จจริงนะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ที่ท่านบอกคนนี้นะกล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยนะ ก็มีการมาร์กตัวคนนี้แล้วคุณนุ้ยก็พาเดินแล้วคอยบ่งชี้ เหตุการณ์เมื่อวันที่3อาจารย์สมศักดิ์เอารูปมาโพสต์ และคอมเมนต์ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเมื่อนายไบร์ทชินวัตรได้เข้าเฝ้าเมื่อวันที่3มิถุนายน2566แสดงว่ามีการซักซ้อมกันมาก่อนมิเช่นนั้น ไม่ได้ที่นั่งสะดวกขนาดนี้ ประเภทรอ10เดินมาแล้วเห็นใบเขาบอก ถ้าไม่มีการมาร์กจุดไว้นี่ไม่ได้นั่งอย่างนี้หรอก และวชิราลงกรณ์ ไม่หยุดแวะคุยด้วยแบบนี้หรอก ก็มีภาพเคลื่อนไหว รัชกาลที่10เดินมา คงมีคนมาร์กไว้ ไอ้ไบค์ก็นั่งอยู่นี่แหละครับ ตามภาพนี่นะที่ผมขยายให้ท่านเห็นชัดๆเนี่ย เสร็จแล้วรอ10ก็มานี่ครับเป็นภาพเคลื่อนไหวนะผมไม่เอาให้ท่านดูหรอกเสียเวลา รอ10ก็เดินมาไอ้ไบค์ก็ยืนนั่งอยู่รอ10ก็หยุดคุยด้วยครับ อันนี้ล่ะ เป็นจุดที่ อาจารย์สมศักดิ์เป็นไฮไลท์เขาบอก แสดงว่ามีนัยยะสำคัญแล้วนะ ไม่อย่างนั้นไม่วชิราลงกรณ์ไม่หยุดคุยด้วยหรอก เพราะเขาวางจุดที่สำคัญไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจ แสดงให้เห็นว่า ความร่วมไม้ร่วมมือ คือคนที่ทรยศต่อประชาชนนี่ จะได้รับ โปรโมทเป็นกรณีพิเศษ ต่อราชสำนักความหมายคืออย่างนั้น ก็เข้าสู่กล้ามากเก่งมากขอบใจเลยแหละ <laughs> ผมพูดมากับท่านมาหลายทีแล้วนะครับว่า วังเนี่ยมีศัตรูหนึ่งคนก็มากเกินไปแล้ว แต่วันนี้รู้สึกว่าท่านไม่แคร์จะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เอาแล้วแต่ท่านชอบแบบนั้น มาดูข้อมูลอีกอันหนึ่งในข่าวราษฎรสำนักวันนี้นะครับ คุณธนพลอิ๋วสกุล เห็นเหมือนผมแฮะแกจับประเด็นที่คุณ สนธิลิ้มเป่าประกาศ ใส่ร้ายคุณพิธาใส่ร้ายพรรคก้าวไกลและโดยเฉพาะ เชิดชูกษัตริย์ แต่ผมเข้าใจว่าฉุดกษัตริย์มากกว่าไม่ใช่เชิดชูหรอก เพราะดันไปบอกว่า กษัตริย์ไทยทรงใกล้ชิดกับจีนและรัสเซีย อย่างนี้ก็ย้ำเตือนดีเหลือเกินคุณสนธิ คุณธนพล ท่านเห็นคล้ายๆผมครับ ท่านขมวดประเด็นไว้เลย ไม่ใช่เห็นตามผมนะเข้าใจก่อนท่านก็มีความคิดของท่าน คุณธนพลบอกสนธิลิ้มทองกุลมาเองบอกสถาบันกษัตริย์ ไทยไม่เป็นกลาง ใกล้ชิดกับจีนและใกล้ชิดกับรัสเซีย ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นข่าวเด็ด ยืนยัน